นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่10แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ ทรงมีพระราชปณิธานอย่างมุ่งมั่นที่จะทรงสืบสานรักษาต่อยอด ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ปวงพสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ที่ได้ดำเนินงานต่อเนื่องมาแต่ครั้งรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ผู้ทรงมีคุณูปการนำพาประสบนิกรชาวไทยสร้างชาตินำพาประเทศให้พัฒนาเติบโตก้าวทันการเปลี่ยนแปลงของโลกมาตลอดรัชสมัย จนถึงวันนี้ ราชอาณาจักรไทยภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ประกอบกับโลกปัจจุบัน ยังคงก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดนิ่ง ถึงแม้บริบทของสังคมจะเปลี่ยนแปลงไป แต่สถาบันพระมหากษัตริย์ ยังคงเป็นจิตวิญญาณ นำพาคนไทยประเทศชาติก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคงสง่างามดังเช่นที่เป็นมาในอดีต ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นดั่งศูนย์รวมจิตใจของปวงพสกนิกรชาวไทย ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ตามรอยพระยุคลบาทสมเด็จพระบรมชนกนาถ ทรงมีพระราชประสงค์ที่จะทรงงานแบบปิดทองหลังพระ ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุข ถึงแม้ในบางครั้ง ผู้คนส่วนใหญ่ อาจจะไม่เข้าใจถึงพระราชประสงค์อย่างลึกซึ้ง แต่พระองค์ยังทรงตั้งพระราชหฤทัยมั่นที่จะบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ปวงพสกนิกรชาวไทยทั่วทุกภูมิภาคอย่างแท้จริง
หนูขอขอบคุณพระองค์ที่ไม่เคยลืมพวกหนู ขอให้พระองค์ทรงมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง อยู่กับพวกหนูไปนานๆนะคะ
หนูขอให้ในหลวงทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน และสุขภาพแข็งแรง อยู่กับหนูไปนานๆ หนูรักในหลวงค่ะ
หนูขอให้ในหลวงทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน มีพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของชาวไทยทุกคน หนูรักในหลวงค่ะ
หนูรักในหลวงมากๆค่ะ หนูขอให้ในหลวงสุขภาพแข็งแรง ขอให้ในหลวงอยู่กับหนูไปนานๆ หนูรักในหลวงค่ะ
เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2565 นับเป็นมหามงคลสมัย เริ่มต้นศักราชใหม่แห่งปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต ในการพระราชทานพรปีใหม่ แก่ปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า อันแสดงถึงความรัก ความห่วงใย แห่งสถาบันพระมหากษัตริย์ กับราษฎรของพระองค์
บัดนี้ ถึงวาระจะขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2565 เป็นโอกาสอันดี ที่เราควรระลึกถึงกัน และอำนวยพรแก่กัน ด้วยความหวังดี ให้มีความสุขความเจริญและความสำเร็จ ในสิ่งที่พึงประสงค์ คนเราทุกคน ย่อมปรารถนาความสุข ความเจริญ ความสุขความเจริญของแต่ละบุคคล กับความสุขความเจริญของชาติบ้านเมืองนั้น เป็นสิ่งที่ไม่สามารถแยกออกจากกันได้ หากเกิดปัญหา อุปสรรค หรือโรคภัยไข้เจ็บใดๆเข้ามาแผ่วผ่าน เราทุกคน ย่อมจะต้องร่วมมือกัน ด้วยความรัก สามัคคี ความอดทน และความเข้าใจปัญหา จะพาให้เราผ่านพ้นอุปสรรคทั้งหลาย ทั้งนี้ ความสำเร็จ เกิดจากการที่เรา ไม่ได้เพียงแต่คำนึงถึงความสุข ความเจริญของแต่ละบุคคล แต่ยังคำนึงถึงความสุขความเจริญของบ้านเมือง เราจึงสามารถร่วมมือกันผ่านพ้นอุปสรรคและโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานา ได้อย่างสำเร็จ ลุล่วงไปได้ด้วยดี ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ พร้อมด้วยพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จงคุ้มครองรักษาท่าน ให้มีสุขภาพแข็งแรง ปลอดพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ และภยันตรายทั้งหลายทั้งปวง พร้อมทั้งมีกำลังใจ มีความเข้มแข็งสมบูรณ์ ด้วยสติปัญญา ที่จะดำรงตนในทางที่ดีที่เจริญ ซึ่งจะนำความสุขมาให้ทั้งตนเองและส่วนรวมตลอดไป
และเป็นโอกาสอันดีที่ปวงพสกนิกรชาวไทยได้ปลื้มปิติยินดีอย่างต่อเนื่อง เมื่อได้เห็นภาพอันเป็นมงคลฤกษ์แห่งปี ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้พระราชทานบัตรอวยพรปีใหม่ ประจำปี 2565 แก่ปวงชนชาวไทยในวาระนี้ด้วย
ใครที่สอนให้เรายิ้มสู้ ได้เรียนได้รู้ความพอดี ได้ภาคภูมิใจ ในสิ่งที่เรามี อยู่ดีกินดีเรื่อยมา ใครที่เป็นร่มโพร่มใส เข้าใจและเข้าถึงพัฒนา ปิดทองข้างหลัง องค์พระปฏิมา จะเหนื่อยจะล้าไม่เคยท้อใจ นี่คือปณิธานที่หานมุ่ง ไม้พดุงยุติธรรมอันสดใส เราต่างก็รู้ กันอยู่แก่ใจ จะมีใครรักเราได้เท่านี้ นี่คือในหลวง ในดวงใจ ที่ทำให้เราคนไทยยิ้มได้อย่างวันนี้ ยังศิราพระบริบาลใต้ร่มพระบารมี ไม่มีคำใดจะตรงกับใจยิ่งกว่านี้ เรารักในหลวง คนไทยรักในหลวง